Surat Thani วันอาทิตย์ 20 ธันวาคมนี้ 20 ธันวา 2563 ปีนี้ ขอวอนน้องพี่นี้ออกไปเลือกตั้ง เลือกตั้ง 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 เลือกตั้งนั้นเป็นหน้าที่ โปรดเลือกคนดีไปพัฒนาเถิดเธอ สุราษฎร์ธานีเรามี 19 อำเภอ จำไว้อย่าเผลอไปใช้สิทธิ์อย่างโปร่งใส 8 โมงเช้าถึง 17 นาฬิกา พกบัตรแล้วมาที่หน่วยเลือกตั้งเร็วไว ตรวจดูรายชื่อเพื่อความแน่ใจ วัดอุณหภูมิวัด
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เรากลับมากันในช่วงเกาะติดสถานการณ์เลือกตั้งนายกอบจ.กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ให้กำลังใจโดยตลอดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพจ พัน พรื้มั่งหรือช่องพัน พรื้ Channel นะครับ ก็ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้ขออนุญาตขายของก่อนนะครับ ที่จะขายของเนี่ยไม่ใช่เพราะอะไรนะครับ เพราะว่า เราจะมีสินค้า นี่ฮะ ส้มสายน้ำผึ้งจากเชียงใหม่นะครับมาจำหน่าย อันนี้ไม่ใช่เป็นของผม แต่เราอยากจะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวสวนส้มที่เชียงใหม่ แล้วก็เผื่ออนาคตถ้าเรามีปัญหาเรื่อง ราคา เงาะราคาอะไรต่ออะไรในบ้านเราเนี่ยเราก็จะส่งสินค้าบ้านเราเนี่ยไปแลกเปลี่ยนไปขายที่บ้านเขานะครับตอนนี้ท่านสามารถจะสั่งซื้อส้มสายน้ำผึ้งได้นะครับที่สหกรณ์การเกษตรเมืองสุราษฎร์ธานีนะครับ เบอร์โทรนะครับ077นะครับ077 272 416หรือ46เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ไม่แน่ใจในเรื่องของเบอร์โทรศัพท์นะครับแต่ว่าเอาเป็นว่า มาแล้วนะครับส้มสายน้ำผึ้งจากอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่นะครับเป็นการบอกกล่าวไว้ก่อนก็แล้วกันนะครับ คืนนี้นะมีหลายประเด็นนะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่า มันจะมีอยู่6ทิศ 6 ทิศ 6 ทาง ที่ได้สะท้อนผ่านมายัง ผมเนี่ย ซึ่งคนที่สะท้อนมานี่ก็เป็นคนชอบเที่ยว คนไปโน่นไปนี่ไม่หยุดนะครับแล้วก็มาเล่าให้ฟัง ว่า กระแสเสียงของประชาชนในจังหวัดสุราษฎร์ธานีณเวลานี้เนี่ยเป็นอย่างไร แล้วก็อีกบริบทหนึ่งที่วันนี้ ผมก็ต้องขอบคุณท่านนายกเมืองนครเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีนะครับ ท่านนายกธีรกิจ ขอบคุณท่านรอง ทรงยศยอดดนตรีนะครับท่านรองสุฟ้างแซ่หว่อง ท่านสันตินุ้ยเมือง นะครับแล้วก็ อีกหลายๆท่านนะครับ ที่ได้ ไปแลกเปลี่ยนความคิดความเห็นกันนะครับ ในสภากาแฟของเทศบาลบังเอิญก็ไป แล้วก็ได้มีโอกาสได้รับเกียรติจากท่านนะครับแต่ก็ประเด็นที่จะพูดเนี้ยไม่เกี่ยวกับสภากาแฟที่ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับเพราะสภากาแฟก็คุยเหมือนกับที่หลายๆท่านคุยให้ฟังกันนะครับว่า เรื่องของโค้งสุดท้ายของการเลือกนายกอบจ.เนี่ย เป็นอย่างไร นะครับ ผมขอประชาสัมพันธ์อีกเรื่องหนึ่งนะครับในวันพรุ่งนี้เนี่ยช่วงเวลา 8 นาฬิกา ถึง 9 นาฬิกานะครับติดตาม102นะครับเราสัมภาษณ์ คุณชุมพลกาญจนะ นะครับซึ่งเป็นผู้สมัครนายกหมายเลข2นะครับ ซึ่งก็อย่างที่ทราบกันก็คือกระแสของคุณชุมพลเนี่ย นะครับกับกระแสของกำนันเนี่ย ก็อย่างที่บอกก็คือ แรงทั้งคู่นะครับแต่ว่าเดี๋ยว มาลองฟังเสียงสะท้อนจาก ชาวบ้านแต่ว่าไม่ใช่โพลไม่ใช่อะไรเป็นเสียงที่มีการพูดกันเป็นจุดๆๆๆๆแต่ว่ามันก็กลายมาเป็นกระแสที่ออกมา ทำให้เราก็อดที่จะ ตื่นเต้นแล้วก็เร้าใจ ว่าการเลือกตั้งรอบนี้นะครับ มัน สนุกมากๆนะครับในแง่ของคนทำสื่อ นะครับเขาบอกว่าเชียงใหม่เนี่ย ศึกสายเลือดอะไรก็แล้วแต่แต่คราวนี้นะครับมันไม่ใช่ศึกสายเลือดมันเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรี ศึก ของการแข่งขันทางการเมืองที่ เราไม่ได้เอาเป็นเอาตายแต่เราอยู่บนพื้นฐานของระบบประชาธิปไตยนะครับผมท่านผู้ชมครับก่อนที่จะไปลงลึกในรายละเอียด6จุดที่ได้รับฟังมาอย่างเต็มหูเนี่ย มันตื่นเต้นเร้าใจยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะมา เล่าให้ฟังกันนะครับ ตอนนี้เราไปที่ ความเห็นของ ท่านผู้ชมกันนะครับว่าแต่ละท่านเนี่ยเข้ามาเป็นอย่างไรกันบ้าง คุณท็อป บอกว่าวันนี้ฟันธงเลยไหม ถ้าจะให้ฟันธงเนี่ยขอเป็นฟันธงในคืนวันที่19 <laughs> คุณนิยมกิมหยกนะครับเข้ามาสวัสดีนะครับผม อัญชลีอินทวิทย์เนวติดตามมาตลอด บอกมาบ้างว่าปั่นพรื้มังแล้วค่ะคุณ <laughs> นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ คุณอัญชลีอินทวิทย์นะครับก็เข้ามาให้กำลังใจ คุณพี่กวีพานวัน นะครับขอบพระคุณคุณพี่ที่เคารพนับถือของกระผมก็เข้ามาให้กำลังใจด้วยนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ กับการเกาะติดสถานการณ์เลือกตั้งนายกอบจ.นะครับ ผมจะใช้เวลาไม่นานนะครับในการเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้ให้ฟังนะครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี้ยไม่ได้มาจากสภากาแฟของเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีนะครับเพราะว่าเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีเนี่ยก็ พูดคล้ายๆกับสิ่งที่มันสะท้อนมาจาก6จุดนะครับที่ผมกำลังจะพูดต่อไปนี้นะครับ คือสิ่งที่มันออกมาจาก6จุดนะครับนั่นก็คือกระแสของ ความน่าสนใจที่คือหลายคนบอกว่ากระแสดีกระแสดีแต่ไม่มีคะแนน แต่กระแสคราวนี้นะครับเป็นกระแสที่อันนี้ผมไม่ได้เชียร์ใครนะไม่ได้รับจ้างใครมาด้วยและผมก็ไม่ได้อะไรจากใครนะครับก็รู้จักกำนันก็รู้จักกันบ้านก็อยู่ไม่ห่างกันมากนะครับ ท่านชุมพลกาญจนะก็ท่านก็ให้เกียรตินะครับผมมาตลอดในการทำข่าวสัมภาษณ์ท่านนะครับทุกครั้งที่ไปขอสัมภาษณ์เนี่ยท่านก็ ให้ความกรุณาความเมตตาแต่สิ่งนี้คือเสียงที่มันสะท้อนมาจาก6จุดที่โค้งสุดท้าย แต่ละท่านก็คงต้องไปปรับกลยุทธ์ของท่านเองนะครับว่า เป็นอย่างไรนะครับผม คือที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ คนก็จะพูดถึงกำนันนะครับบอกว่าโอ้กำนันกระแสดี นะครับก็เป็นอย่างเงี้ยกระแสดีแต่ว่าเสียงดีแต่ไม่มีคะแนนนะครับ คือนั่นคืออดีตนะครับที่ก็จะพูดว่าเสียงดีแต่ไม่มีคะแนน แต่ ขณะนี้นะครับท่านผู้ชมครับกระแสของกำนันเนี่ยออกมาดีแต่คะแนนก็มีนะครับ คะแนนก็มีนะครับ สิ่งที่กำนันนะครับจะได้โอกาสมากกว่า คุณชุมพลเนี่ย ก็คือ คนจะต้องออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งให้มาก นะครับ ถ้าคนออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งให้มาก เพราะที่พูดกันตามสภากาแฟอย่างแถวชัยยาท่าชนะแถวนี้นะครับ ก็จะพูดถึง กำนันมาก นะครับ พูดมาก แล้วเขาก็พูดในลักษณะว่า นะครับจะให้คะแนนนะครับทำนองนี้ นั่นคือเสียงที่ได้สะท้อนมา ทางคีรัต ทางพนมตาขุนซึ่งพื้นฐานเสียงส่วนใหญ่ตรงนี้เนี่ย การบริหารจัดการนะครับในโครงสร้างของการทำงานระบบ ของคุณชุมพลเนี่ยดี นะครับ ซึ่งยาก ต่อการที่ กำนันอาจจะไปเจาะคะแนนของคุณชุมพลในพื้นที่ตรงนี้ได้ แต่ก็มีกระแสออกมาไม่น้อย นะครับมีกระแสออกมาไม่น้อย นี่คือจุด2จุดที่มันคล้ายๆกัน ไปทางดอนสัก ทางสมุย ทางพังงาน พอพูดถึงพังงานเดี๋ยวผมขออนุญาตนอกเรื่องสักนิดหนึ่งนะครับ วันนี้ อาจารย์มนตรีอาจารย์เมธีห้องผู้ ได้โพสต์ ป้ายของผู้สมัครหมายเลข7แล้วก็ผู้สมัครสจ.ในพื้นที่เกาะพะงันเนี่ยถูกทำลายเยอะ นะครับอันนี้ก็ผมอยากจะ เห็นใจกับผู้สมัครนะครับที่มีจุดยืนทางการเมืองที่ชัดเจนแล้วก็ ทำการเมืองอย่างสะอาดนะครับไม่ได้ไปโจมตีใครแต่ก็มีป้ายทำลายก็อยากจะฝากนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ทำมาจังหวัดสุราษฎร์ธานีของเรานี่ทำมาดีแล้วเยอะนะครับตอนนี้ก็อยากจะฝากว่าอย่าไปทำเลยนะครับไปทำลายป้ายทำให้เขา ก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรนะครับอ่ะทีนี้เรามาจุดที่พะงันที่สมุยที่ดอนสักนะครับ ตรง จุดเนี้ยเป็นจุดที่3ใช่ไหมครับที่ผมบอกว่า6จุดเนี่ยที่ คือ6จุดนี้อาจจะคละๆกันเป็นอำเภอแล้วไปทางสมุยแต่ไปทางพะงันเนี่ยก็มีการ ในสภากาแฟเสียงที่ไปนั่งคุยนั่งจับกระแสมาอันนี้เป็นเสียงที่มีคนมาเล่าให้ผมฟัง แล้วคนที่เล่าให้ฟังก็มีตัวตนจริงๆไม่ได้เมคไม่ได้ อะไรขึ้นมาทั้งนั้นนะครับ แต่ว่าการไปนั่งเนี่ยจุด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 มันไม่ได้หมายถึงว่าทั้งหมดนะครับ มันไม่ได้หมายว่าถ้าไปนั่งตรงนั้นตรงนี้แล้วก็คือทั้งหมดของอำเภอเกาะสมุยนี้อันนี้ไม่ใช่ จุดที่เขาไปนั่งไปฟังไปรับฟังเสียงสะท้อนมาเนี่ย มันใช่เลย นะครับเสียงของกำนัน กระแสของกำนัน นะครับมานะครับ นี้เราไปที่นาสารเลยนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นพื้นที่สำคัญของคุณชุมพล เวียงสะก็ใช่ นะครับเคียนซาก็ใช่ ในพื้นที่ เวียงสะพระแสง ชัยบุรีเนี่ย ตรงนี้พื้นที่ตรงนี้นะครับ โดยเฉพาะเวียงสะกับนาสารนี่ใช่เลยนะครับเป็นฐานกำลังฐานที่มั่นเลยนะครับถ้าเป็น สงครามโลกครั้งที่สองก็บอกเนี่ยคือเพิร์ลฮาร์เบอร์นะครับถ้ามาถล่มตรงนี้ ก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับแต่นะครับ มันก็มีกระแส เสียงออกมาไม่น้อยนะครับผมในส่วนของกำนัน โดยขณะนี้นะครับ กำนันพงศักดิ์กำลังบุกทะลวงในพื้นที่ของอำเภอเมือง นะครับ อำเภอเมืองเนี่ย ก็เป็นฐานที่เรามองไม่ออกว่าใครจะได้คะแนน มากน้อยแค่ไหนเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่คนเขามีความคิดความอ่านเป็นของตัวเองแล้วก็สามารถที่จะ กำหนดแล้วก็ตัดสิน ในประเด็นเรื่องของ การจะเลือกใครเนี่ย นะครับ เป็นส่วนที่เขาตัดสินใจเองได้ โค้งสุดท้ายครับท่าน ผู้ชมโดยสรุปนะครับ คุณชุมพลกับ กับกำนันเนี่ย ตอนนี้วิ่งตีเสมอมาแล้วนะครับ ผ่านไปที่ระยะผ่านโค้งไม้สุดท้ายนะครับผ่านโค้งไม้สุดท้ายรับส่งไม้พร้อมๆกันแล้วกำลังจะสปีดเข้าเส้นชัยนะครับแล้วก็ตีคู่กันมาตลอดตีคู่กันมาตลอดนะครับ ก็ต้องใช้ VAR นะครับจับภาพที่เส้นชัย วันที่20นะครับถ้าท่านออกมา เยอะ ท่านก็อาจจะเห็นอะไรที่ท่าน ประหลาดใจได้ แต่ถ้าออกมาน้อย ผมก็เชื่อเหลือเกินว่า สิ่งที่หลายคนคาดคิดก็ ไม่น่าจะ พลาดไปจากที่เราคิดกัน นะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับทุกท่านผมมาที่ความเห็น นะครับในช่วงสุดท้ายนี้นะครับผมที่เข้ามา คุณนำนูนะครับก็เข้ามาสวัสดีนะครับ คุณสุราช LED ท่านก็ให้กำลังใจมาโดยตลอดขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ คุณวัฒนานวลละอองนะครับขอบพระคุณมากนะครับ แล้วก็ คุณ BG นะครับแรงดีครับ <laughs> ผมไม่ได้เชียร์ใครทั้งนั้นนะครับอันนี้คือเสียงที่สะท้อนมาจาก6มุมนะครับในจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นจุดจุดหนึ่งที่ไม่ได้ทั้งหมดนะครับ ของจริงต้อง ดูกันโน่นเลยครับวันที่20นะครับผมขออนุญาตอ่าน ใจไม่อ่อนได้ไงนะครับ <laughs> นี่ผมก็ให้ท่านผู้ชม เนนสุราษฎร์นะครับผม แล้วก็ การนัดณบางช้างโอ้นี่ก็ให้กำลังใจมาโดยตลอดนะครับ การนัดณบางช้างนะครับผม ก็ น่าจะครบถ้วนกระบวนความนะครับแล้วก็ ถ้าจะให้ฟันธงพรุ่งนี้ไลฟ์สดให้ฟังเลยนะครับ <coughs> ก็จริงแล้วก็ไลฟ์กันทุกคืนนะครับไลฟ์ทุกคืน ช่วงนี้คืนนี้มาเร็วนิดหนึ่งเพราะว่า ต้องรักษาสุขภาพ <coughs> เอาไว้ให้ดีนะครับวันพรุ่งนี้กกต.ส่วนกลางนะครับ ลงมาที่สุราษฎร์ธานีผมไม่แน่ใจว่าจะ ได้ไป ทำข่าวไหมนะครับแต่เอาเป็นว่า พยายามนะครับรักษาสุขภาพช่วงนี้ไว้ให้ดีที่สุดนะครับขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ต้องขออนุญาตกราบลาไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ
เรียนเชิญชาวสุราษฎร์ธานี ขอเชิญชาวสุราษฎร์ธานี วันอาทิตย์ 20 ธันวาคมนี้